ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนุ่งผ้ายก โดยผู้แต่งจะจับปลายผ้าทั้งสองข้างให้เท่ากัน แล้วกลึงด้วยด้ายบริเวณใต้ชายพกของผู้แสดง หลังจากกลึงด้ายเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะจับจีบจากชายผ้า กว้างประมาณสามนิ้ว ทบสลับกันซ้ายขวา จนจรดชายพกของผู้แสดง แล้วค่อยๆ รีดจีบจากบนลงล่าง หลังจากจับจีบด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผู้แต่งจะมาจับจีบด้านหลังสามจีบ โดยทบเป็นแนวนอนขึ้นไปจนถึงก้นกบของผู้แสดง หลังจากจับจีบข้างหลังเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตีปีกจีบข้าง โดยการไล่จีบจากด้านหลังมาข้างหน้า โดยยึดจีบข้างหลังเป็นหลัก หลังจากตีปีกจีบข้างทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะมารวบจีบหน้า รีดจีบให้สวยงามแล้วลอดใต้หว่างขา แล้วใช้เชือกรัดสะเอวรัดจากข้างหลังมาข้างหน้า หลังจากผูกเชือกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแต่งจีบ โดยการไล่จีบจากบนลงล่างให้สวยงาม หลังจากแต่งจีบเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผู้แต่งจะรวบผ้าด้านหน้าที่เหลือให้เรียบร้อย แล้วให้ผู้แสดงจับรวบแล้วงัดขึ้นสองเซน เพื่อให้ผู้แต่งรัดเชือกให้แน่น แล้วหักคอไก่ลงแล้วผูกเชือกให้เรียบร้อย หลังจากผูกเชือกข้างหน้าเรียบร้อยแล้ว ผู้แต่งจะฉีกปลายผ้าข้างหลังให้เรียบไปกับสะเอว แล้วผู้แสดงจะปลด สลับเพลาที่อยู่บริเวณหน้าอกลงมาทับ แล้วให้เรียบไปกับสะเอว แล้ว รวบให้สวยงาม แล้วใช้เชือกรัดสะเอวทับอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้น
รถไฟมาแล้ว
ห